วันนี้นะคะ พวกเราจะวางแผนแกล้งน้องพิมพ์ค่ะอย่าเสียงดังตอนนี้น้องพิมพ์ไม่อยู่นะคะ ก็คือว่าวันนี้นะคะ เราจะเปิดร้านทำผม Princess Salon นะ เป็นร้านทำผมเจ้าหญิงเราก็จะหลอกน้องพิมพ์ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาย้อมผมเจ้าหญิงนี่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 แล้วย้อมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ผมแดงแบบแอเรียลแล้วนี่ค่ะ พนักงานเออเจ้าหน้าที่ร้านทำผมนะคะ ช่างเสริมสวยเลยช่างเสริมสวย พี่สายแล้วจะแกล้งว่าเออพี่สายจะย้อมออกมาแล้ว แล้วบอกน้องพิมพ์ว่าพอย้อมเสร็จอ่ะก็จะให้น้องพิมพ์ใส่วิกนี่ แล้วก็แบบเออผมแดง แต่จริงๆแล้วคือเราจะย้อมจริง ๆ เลยนี่ พี่สายไปซื้อมาใช่ไหมคะ อันนี้รู้ว่าน้องพิมพ์เขาชอบสีม่วง พี่สายเลยซื้อสีม่วงมาให้
ค่ะ
ซึ่งเราจะย้อมตรงไหนตรงปลายปลายพี่สายอย่าย้อมทั้งหัวนะคะพี่สายเอาแค่นี้พอนะคะ
ใช่ อ๋อ
เอาประมาณแค่นี้นะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ปิดเทอมนะคะเลยย้อมได้ พอเปิดเทอมเมื่อไหร่เราก็จะตัดไอ้ตรงที่ย้อมทิ้งไป
อ่า
แล้วก็จะเป็นผมดำจะได้ไปโรงเรียนได้ถูกต้องตามกฎ คือพี่สายนี่คือย้อมเป็นใช่ไหมคะและนี่คือทำเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ อ่าอันนี้ให้พี่ทำให้ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ร้านค่ะให้พี่ทำแต่ว่าทำเป็น อ๋อโอเคค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการทำสีผมถึงสองคนคือพี่ทรายและพี่ทรายซึ่งถ่ายอยู่นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นแม่ก็วางใจได้
อ่า
โอเคเดี๋ยวน้องพิมพ์นะ พอรู้ตัวว่าแบบเฮ้ยย้อมจริงคือเขารู้เมื่อไหร่เขาจะต้องกรี๊ดไม่ใช่กรี๊ด
แบบตกใจเสียใจ
ไม่ ดีใจเพราะมันเป็นความใฝ่ฝันมานานแล้วที่เขาว่าอยากจะย้อมแล้วป๊ากับแม่ไม่เคยให้บอกไม่ให้ไม่ให้
อ๋อ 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 โห อย่างนี้เขาต้องดีใจแน่นอน
ดีใจแล้วยิ่งสีม่วงนะเธอจะต้องแบบ
โอ้โห
กรี๊ดสุดอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
หุยนี่ใช่ไหมคะแม่ Princess Salon ที่แม่จะพาหนูมาทำผมเจ้าหญิง
ใช่แล้วค่ะ ร้านนี้เขาจะรับทำผมเจ้าหญิงนั่นๆไปคุยกับพี่ hair stylist เลยค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะโอ้
เชิญเลยค่ะนี่ค่ะ
อุ้ยนี่
อุ้ยตายแล
เลือกดูได้เลย้ อ่
ว
อันนี้คือผมเจ้าหญิงที่มีให้เลือกใช่
า
นี่เขาบอก
ใช่
ไหมคะ
เจ้าหญิง
เลยค่ะดูนี่ค่ะแอเรียล
โอ้โห อันนี้คือมีทรงแบบไหนบ้างอุ้ยอาราพัน
ราพันเซล
นี่ลาพันเซลอันนี้
เซล อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้
เออ
เนซึโกะเหรอคะ
ไง เออใช่ที่คาดไว้
อ่า
อยากทำผมแบบว่าเป็นแนวแบบแอเรียลแต่ว่าเป็นสี
เรียกอะไรไง
แอเรียล
rainbow ได้ไหมคะ
โอ้โหทำได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เรนโบว์เจ็ดสีเนี่ยค่ะลูก
อ่ะลูกค้าอยากทำอะไรทำได้หมดเลยค่ะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เพราะว่าฉันเนี่ยคือเออเป็นสไตลิสต์แบบว่า hair stylist นะคะจาก
จากที่ไหนคะ
จากที่ไหนคะ
แอล เอ ค่ะ
อาฮะ
ร้อยเอ็ดเหรอคะ
ใช่
อ่ะไม่ใช่ค่ะเอามานั่ง
อ่ะนั่งเลยค่ะนั่ง
นั่งเลยค่ะ
เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จจะ
สักครู่นะคะ
มา
เป็นแบบว่านี่เลย
เออ สวยงาม
อ่าแอเรียลเลยใช่ไหม
แอเรียล
ค่ะเป็นแอเรียล
คะ
แอเรียลแบบ rainbow โอ
rainbow นะคะ
อ่าเกี่ยวยังไงคะเนี่ย
เคค่ะ โอเคค่ะคุณลูกค้า
โอ้โหเดี๋ยวนะคะ
ถ้าเจ็บบอกได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยมันจะเจ็บเหรอคะยอม
อ๋อเปล่า
น้องพิมพ์เขานึกว่าพอแบบทำท่าย้อม ย้อมเสร็จแล้วแล้วก็เอาวิกมาใส่ เดี๋ยวพอพี่สายเริ่มลงน้ำยาเขาอาจจะงงว่าเอ๊ะไม่เห็นเหมือนที่แม่ตกลงไว้เลยอะไรอย่างนี้
ทั้งหัวเลยนะคะเจ็ดสีเอาตรงนี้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 
หนาวมากเลยค่ะคุณ
เออเออคือว่าเอ๊ะ
อ๋อ
ฮะ
แม่ เข้าใจว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ
เป็นแถบอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อเหรอคะอ๋อจะทำเป็นชั้นๆ
คุณช่างจะทำอย่างนี้
อย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเอาชั้นๆแล้วแต่ช่างเขาเป็น
อ่
อ๋อแล้วแต่
สไตลิสต์อ่
า
ช่างแล้วแต่ช่าง
า
เดี๋ยวเราฉีดกันนะคะ
เราต้องฉีดผมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้ว
ทำออกมาแล้วจะสวยแน่นอนใช่ไหมคะไม่ใช่ทำออกมากลายเป็นแบบว่าเอลซ่าอย่างนี้ไม่เอานะคะ
สวยแน่นอนค่ะเหมือนยูนิคอร์นเลยอะค่ะนี่เรามีกระบอกอ่า
อุปกรณ์จริงจังมาก
ก่อนอ่า
แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่แบบนี้เลยโอเค
อ่า
โอ้ยเหมือนเลยอะเหมือน
โอเคเหมือนเหมือน
โอเคไหมคะเหมือน
เหมือน
เหมือน
เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะนี่นะคะ
อ่า นี่มีอุปกรณ์เหมือนจริงมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้แน่นอนสิคะ ก็เราทำเหมือนจริงนี่คะ
อ๋อทำเหมือนจริง
ใช่
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เราก็ต้อง อันนี้คือเป็นครีมค่ะ
ทีม prop มาเหมือน
ครีมอะไรเหรอ
ครีม
ครีมอะไรอะคะ
คะครีมแบบบำรุงเส้นผมเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะบำรุงเส้นผมเนี้ยอืมผมมันนุ่มลื่นเลยล่ะค่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ
อ๋อ บำรุงเส้นผม ผมนุ่มลื่น
เดี๋ยวขอนี่ค่ะ
ค่ะ
เปิดตัวผู้ช่วย
เปิดตัวผู้ช่วยว้าย
อ๋อ
อ่า
ยินดีต้อนรับผู้ช่วย
ทีมนี้นะคะมีถึงสองคนเลยลูก
โอ
ใน้การทำสีผมของเราต้องมีผู้ช่วยด้วยค่ะ
ดีมากเลยค่ะ อืม
อ๋อช่วยกันใหญ่เลยค่ะ
อันนี้คืออะไร
สักครู่นะคะ ตอนนี้กำลังบีบครีมอยู่นะคะอืม
อันนี้คืออะไรเองคะเนี่ย
อันนี้ใส่ผสมกันค่ะใส่ผสมกัน
ผสมทำไมเหรอคะผสมให้มัน
ผมจะได้ลื่นเข้าไปใหญ่ค่ะ
มันเป็นเจล
แปลกๆนะแม่แม่อมยิ้ม
อะไร อะไร ไม่ได้อมอะไรหรอก
ก็อมยิ้ม
ก็ทำให้มันเหมือนไงเอาครีมนวดมันลงลงแล้วเหมือนเวลาที่เขาย้อมจริงอ่ะใช่ป่ะเสร็จแล้วไปล้างออกเสร็จแล้วก็ลวกแล้วก็วิกแอเรียลมาใส่อย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโอเคของป้า
อย่าหันไปสิทำหัวตรง
ก็ป้าแปลกๆอ่ะ
ๆก็ถ่ายเก็บไว้ไง
เอ๊ะ
อะไรเนี่ย
ฟุตเทจจะได้เก็บไว้เลือกก็เห็น
ไม่เอานะไม่เอาแกล้งหนูนะแบบอยู่ดีๆโยนถังจิ้งจกลงมาไม่เอานะ
จะจะเพื่ออะไรล่ะ
แล้วใครเป็นคนไปจับจิ้งจกล่ะ
เออใคร
ถ้าทำไมไม่ทำไอ้ครีมนวดทั้งหัวก่อนเลยนะคะมัน
ค่อยๆไงลูก
ครีมนวดลงทีละชั้นค่ะ
เราต้องเป็นทีละชั้นทีละชั้นนะ
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้กาวเต็มหัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวย้อมเสร็จจะดัดด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นแบบแนวแอเรียล
เวลาที่เราจะย้อมผมนะคะถ้าเราจะย้อมสีอ่อนๆเนี่ยมันจะต้องฟอกก่อนให้มันสีดำอ่ะมันออกไปมันก็จะ
อืม
อ่ะแล้วนี่ฟอกเหรอคะ
ออก ฟอกเสร็จแล้วมันจะเป็นสีแบบเหลืองๆเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนขอดูได้ไหมคะ
เออ
มันจะทำให้อ่อนลงจนเป็นแบบเหลืองจะมันจะเป็นส้มก่อน
ไม่ดูไม่ได้ ยังยัง เออเสร็จแล้วเนี่ยพอสีมันอ่อนแล้วถึงจะย้อมสีสีติดเช่นสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีม่วงสีฟ้าอะไร
ใช่ใช่
อันนี้เราหลอกคนดูเหรอคะ
อย่างงี้ใช่ไหม ฮะอ่าไม่เราบอกให้ให้ความรู้กับคนดูไงว่าเวลาย้อมผมแล้วต้องทำยังไงอันนี้เป็นน้ำยาฟอก
เราแกล้งคน แต่ว่าอันนี้ อันนี้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำจริงอันนี้แค
อ๋อเป็นครีมนวด
่ เอาครีม ครีมนวด
แล้วก็หลอกคนดูว่าทำจริง
A few moments later.
เมื่อกี้พูดอะไรเลยอ่อนๆนะคะ
อ่านี่ไงเป็นสมมุติสมมุติเล่นๆว่าอ่าท่านผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเรากัดสีจะย้อมแล้วกัดสีผมผมก็จะเริ่มอ่อนๆลงตรงนี้นะคะ
ไหนเขาดูค่ะ
มันไม่ได้อ่อนไม่ได้ไปดูมันทำไมเราเราแค่พูด
สมมุติสมมุติ
แม่เมื่อไหร่จะไปล้างได้อ่ะ
อืม ออน
เมื่อกี้ช่างเขาต่อปั๊มไงที่บอกว่าปั๊มมันเสียอะไรไม่รู้อะ
อ๋อต้องรอช่าง
รอน้ำก่อนน้ำมันยังไม่ไหลมันยังไม่ไปเปิดแล้วมันยังไม่ไหลรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง หนาว รอแป๊บนึงรอน้ำเดี๋ยวช่างใช่ป่ะปั๊มเมื่อกี้เขาต่อปั๊มอยู่ใช่ป่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คืออะไรคะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเรา
อ่ะเราก็จะทำการล้างผมนะคะคุณผู้ชม
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหนูเห็น
ทางนี้ค่ะทางนี้
อะไร
โอ้ยไปแล้วอ่ะ
อะไรลูก
แม่ ยอมจริง
ยอมจริงที่ไหนแล้วอ้าวล้างผมเลยค่ะ
ยอมจริงที่ไหนเราเอาล้างก่อนเร็วเร็วเร็ว
ไม่อะไม่เอาแล้วล้าง แม่หัวเราะได้ไงวะ
อะไร
ไม่ แม่หนูรู้แล้
หนูรู้แล้วว่าอะไร
ว ป้าป้าแกล้งหนู
แกล้งไม่ได้แกล้ง
ป้าแกล้ง
อ่ะแล้วแล้วทำไมอ่ะ
อยู่ในละครกันสิในเรื่องเรื่องสองสร้างไทยตอนนั้น
คุณช่างคะอันนี้คือ
คะ
เราจะล้างครีมนวดออกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เรากำลังล้างครีมนวดออกอยู่นะคะ อ่า
แอบบ
มันแปีลกๆอะคุณ
บ
ไม่แปลค่ะย้อมผม
ใช่ค่ะยังไม่ออก
เฮ้ยเจ๊งเลยเหรอ
เจ๊งเลยอ่ะ
ฮะ อะไร
สลัน
ครีมเนี่ยสลาม
ติดหัว
พี่สายเอาสลามอะไรมาใส่น้อง
เดี๋ยวขอเอ่อ ใช้ครีมครีมนวดอีกนิดนึงนะคะลูกค้า
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยแย่แล้วนะอยู่เฉยอยู่เฉยต้องแก้ไขก่อนจิ๋ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นป้าดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขได้นะไม่เป็นไรใจเย็น
ไม่ใช่คืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยช่างกำลังรุมแก้ไขอยู่ แก้ไขได้แล้วค่ะ
ไหนขอดูหน่อยไหนขอดูหน่อย แม่ นั่นไงว่าแล้วแม่มันแปลกนี่ไงสีมันเปลี่ยนโหถ้าย้อมทำไมไม่ย้อมเป็นสีม่วงอะคะ
ไหนอะไรคะ
<laughs> นี่กรี๊ด
ไหน
กรี๊ด
ทำไมไม่ย้อมเป็นสีม่วงป้าทำเป็นสีอื่
ที่กรี๊ดนี่คืออะไร ที่กรี๊ดเพราะอะไร
น มันไม่ใช่สีม่วง
หนูไม่ได้สีที่หนูต้องการ
ใช่
กรี๊ดนี่ไม่ได้โวยอะไรนะ
อ่ะ เฉลยเด็กจิ๋ว
ย้ำจริง
อ้าวว่าแล้วป้า ทำไมป้าไม่ยอมเป็นสีม่วงอะป้ายอมเป็นสีแบบอะไร
ไม่ได้
<laughs>
เอาถามพี่ตายดิสีอะไรครับพี่ตาย
โวยอะไร
สีม่วง
ฮะนี่มันไม่ใช่ม่วงแล้วนะคะเนี่ย
ไม่ก็กัดก่อนไงที่เมื่อกี้บอกแต่ตอนนี้กัดแล้วมันยังไม่ไม่อ่อนเดี๋ยวต้องกัดให้อ่อนกว่านี้แล้วเดี๋ยวเอาสีม่วงลง
ใช่ โอเคไหม
อ๋อ
โอเคไหม
เมื่อกี้คือเมื่อกี้คืออะไรคะขั้นตอนการกัด
นี่คืออะไรกัด
การกัดสีผมค่ะให้อ่อนลง
อืม
เย้
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าไม่กัดให้อ่อนๆแล้วย้อมไปมันจะเป็นสีม่วงเข้มๆหนูจะเอาม่วงเข้มอ่อน
ใช่ค่ะ
เอาม่วงอ่อนค่ะ
ๆเห็นไหมว่าแล้วเชียว
น่าเจียวแล้วหนูไม่รู้รู้เมื่อไหร่เดี๋ยวว่ายอมฮะ
เมื่อกี้ค่ะว่าย้อมจริง
เราทำตั้งนานไม่สงสัยนะคะ
ก็หนูสงสัยแต่ป๊าบอกว่ามันเป็น ถ่ายคลิปเอาครีมนวดครีมนวด
เออป้าก็บอกพิมพ์พิมพ์อยู่ในบทบาทก่อนให้เล่นละครเล่นละครพิมพ์ก็ไม่ก่ล้าอะไรมากกลัวป้าด่าไง
บำรุงผม เออ ใช
แล้วตกใจไหมคะตกใจไหม
ไม่ตกใจเท่าไหร่เพราะว่าแล้วชอบแต่ว่า
ชอบ ดีใจใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนแรกตกใจว่าทำไมไม่ใช่สีม่วงนั่นไงว่าแล้วมันเหมือนจริงเกินไป
เหมือนจริงเกินไป
มันเหมือนจริงกันไปจริงกันไป
นี่ไง
เนี่ยสีม่วง
สีม่วงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะกัดอีกรอบใช่ไหม
สีม่วงหรือยังคะ
ค่ะ
อ่ะกัดอีกรอบหนึ่ง
ให้อ่อนกว่านี้ค่ะ
โอเคงั้นดีใจแล้ว
อ่ะอ่ะ
โอเค
ค่ะไม่สงสัยอะไรแล้วเย
ต้องเมื่อกี้ต้องรีบล้างหน่อยเพราะว่ากลัวน้องพิมสงสัย
้
อ่ะเดี๋ยวละ
สีเขาเรียกว่าอะไรกัดไม่ค่อยสำเร็จใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะเพราะว่าผมน้องพิมดำมาก
ผมมันดำไง แต่เดี๋ยวมันยังไม่สำเร็จต้องเอาอีกรอบหนึ่งมันยัง่ไม่อ่อนเท่าที่ที่อยากจะให้เป็นอ่ะ
ใช
อ่ะสรุปแล้วตอนนี้เราจะ
กัดอี
กัด
กัด
กรอบ
อีกรอบหนึ่งรอบสอง
อีกรอบหนึ่ง และเดี๋ยวมาดูว่า
จะเป็นยังไงเอ่ย
มันจะอ่อนลงไหมอืมอืม
เป็นยังไง
A few moments later.
ตอนนี้สีเริ่มอ่อน
นี่กัดรอบที่เท่าไหร่พี่ชาย
รอบที่สอง
สองเอง
โอ้ยรอบที่สองก็อ่อนแล้วเนาะ
ค่ะ ใช
อย่างนี้เราสองรอบก็พอไหม
่ ได้พอแล้วค่ะ
ใช่
อ๋อ อะไรเนี่ยนะจ๊ะ นี่ทำอะไรคะพี่ชาย
ผสมสี
อันนี้จะเป็นสีย้อมแล้วใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วก็จะทำการผสมใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นนะคะว่าตรงปลายสีมันอ่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มลงเขาจะเริ่มลงสีม่วงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นไงครับบริการประทับใจไหมครับร้านนี้
บริการดีมากเลยค่ะร้านนี้นะคะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะมันเริ่มม่วงหรือยังคะเนี่ยเด็กจิ๋วยังไม่เห็นเลยค่ะ
มันออกชมพูนี่พี่ทรายหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะไม่เข้าใจเหมือนกันเลยค่ะว่าทำไมสีมันไม่ออกม่วงอ่ะ
มันออกเป็นอะไรชมพูชมพูอ่ะ
มันออกแบบชมพูชมพ
แต่ว่าหนูมองูแล้วสีมันก็โอเคนะคะหนูว่าแบบนี้ก็
มันก็โอเคหรอกค่ะแต่มันเหมือนมันยังไม่ติดเลยอะค่ะมันยังไม่ม่วงแบบที่อยาก
มันยังไม่ติดเท่าไหร่เลย
ไม่ติดเหรอ
ได้
มันไม่ค่อย
มันยังไม่แบบยังเหมือนยังไม่เข้าเส้นผมเลย
ช่างใหญ่เครียด
โอ้โห ช่างใหญ่เครียดเลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะล้างแล้วค่ะแล้วมาดูกันค่ะ
ให้ทายว่าม่วงหรือไม่
อ่ะเรามาต้องมาดูกันอีกทีนะคะว่า
ม่วงมันดูไม่ติดเลยอะ
คุยยิ่งหลังตอนนี้ดำปิดปีได้จิ๋ว <laughs> เหมือนไม่ได้ย้อมเลยอ่ะ
ยิ่งแรงยิ่งดำ
อืม
ไม่ได้นะคะช่างเครียดเลยช่างบอกว่า ไอเสียชื่อเสียงวงตระกูล <laughs> ช่างบอกว่ามันยังมีน้ำยากัดอยู่ค่ะพี่กวางเดี๋ยวเราจะกัดกันอีกรอบรอบหรือสองรอบน้ำยาย้อมยังมีอีกกระจิตหนึ่งเดี๋ยวจะลองพยายามดูทำอีกนะคะว่าจะได้ไหม
อีกรอบมา
One hour later.
นี่คือกัดทั้งหมดกี่รอบได้เท่านี้
สี่รอบค่ะ
สี่แล้วค่ะ
พอใจ
ก็ยัง
ได้เท่านี้
ไหมคะ
ก็ยังไม่อ่อนเท่าที่ควรนะ
ก็ยังใช่ค่ะ
เหรอ
จริงๆมันต้องอ่อนกว่านี้
จริงเหรอคะ
อืมนี่มันส้มอ่ะมันต้องแบบออกแบบเหลืองอ่อนเลยอ่ะส่วนน้ำยาย้อมมันเหลือแค่นี้มันไม่พอก็เลยไปซื้อมาเพื่อที่จะมาย้อมใหม่เพราะว่าอันนี้มันใช้ไม่พอละไออันสีม่วงซึ่งแถวนี้ก็จะมีท็อปแล้วก็จะได้มาเป็นอันนี้
ใช่ เหลือง
สีชมพู
สีชมพูเขาเรียกว่าสีน้ำตาลประกายชมพูซึ่งอันนี้เป็นอันที่อ่อนที่สุดในร้านที่มีแล้วนอกนั้นมันจะสีเข้มหมดเลยก็เลยต้องเอาอันนี้เลยไม่ได้ม่วงสมใจนะคะเอาสีนี้ไปก่อนนะโอเคไหม
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้เป็นระบบฉีด
โอ้
อะไรลูก
แบบ
จะออกมาเป็นแบบไหนนะเด็กจิ๋ว
เอา
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอาถุงมือเขาคลุมอันนี้ไหม
ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีเลยอ่ะ
โอ้
เขาบอก
อ่าโอเคโอเค
อ๋อ
วันนี้
ห่อไว้งี้
ใช่
ก็
<laughs> จะได้ไม่เลอะ
อันนี้อันนี้
อยู่ในนี้นะจ๊ะ
อ่าซึ่งระหว่างนี้เราจะไปกินข้าวก่อนถูกไหม
ไปกินข้าวก่อน
โอเคไปกินข้าว
จิ๋วนั่งรอตัวนี้ใช่ไหม
อ้าวหนูไปกินด้วยสิคะ
A few moments later.
อ่า
แทนแทนแทนชมพูไหม
ชมพูค่ะ
เย้
จริงหรือเปล่าเอาไปล้างดูก่อนไหม
ลง
ฮะไม่ใช่ล้างแล้วหายหมดแล้วนะ
ไม่ค่อยไว้ใจ
ไปล้างดูก่อนไหม
อืม ตอนแรกพี่ชายบอกใช้เวลาทำเท่าไหร่คะ
ยี่สิบนาที
แล้วตอนนี้ผ่านไปเท่าไหร่
ตอนนี้มันเริ่มทำตั้งกี่โมงคะ
สี่ชั่วโมง
ห้าหกเจ็ดเออสี่ชั่วโมงยังไม่ได้
<laughs> อ่ะแล้วสรุปออกมาชมพูไหมคะ
กินกลับไม่ถูกเลยค่ะ
มันก็ตามหน้ากล่องนะเขาจะบอกว่าน้ำตาลประกายชมพู
เออมัน
เรานี่ออกมา
ซึ่งมันก็ได้ตามนั้นนะมันเป็นน้ำตาลประกายชมพู
ชมพูนี้นี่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 
เออ
เอ่ออ่ะพี่สามาดูซิได้สีอะไร
นี่ พี่สาเป็นกลางเลยอ่ะมาสีอะไรคะอันนี้
แดง
สีแดง
<laughs> มันคือสีชมพูพี่สา
เอ้นี่สีชมพู
<laughs>
แต่แบบอันนี้
พี่สาบอกว่าเป็นสีน้ำตาลให้หน่อยก็ได้ค่ะหนูยังจะดีใจ
น้ำตาลประกายชมพู อ๋อ ชื่อเขาน้ำตาลประกายชมพู
สีไม่สวยนะ
สวยเหรอ อ้าวอ้าวอ้าวพี่สาบอกสวย
โอเคโอเคโอเคเขาบอกว่าสวย
<laughs>
เสร็จแล้
เสร็จสิ้นช่างจาก
ว
แอล เอ นะคะ
ใช่ค่ะ
วิง โอเค
เป็นยังไงคะอ่ะ
เสร็จเรียบร้อย โอเคอยู่
โอ้โห
โอเคอยู่มันก็
ก็จะเป็นเหลือบชมพู
ถ้าเกิดว่าออกแดดมันจะเป็นสีชมพู
พี่สายบอกให้ไปออกแดดตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีแดดมันก็เลยไม่
แดด มันก็เลยยังไม่ชมพูน้ำตาลมันไล่ๆมา
ไม่ชมพูเท่าไหร่
แต่ดีแล้วมันไล่ไล่
ทางนี้
มันแบบไล่ๆใช่ใช่
ดีไม่ไม่โดด
เออ
ใช่มันไม่ได้แบบว่า
พยายามชมกันใหญ่เลยมันจะไม่ได้อย่างที่คิดนะได้ตั้งใจ
อ่ะเป็นไงคะการย้อมผมครั้งแรกของหนูโดยไม่โดยไม่รู้ตัวมาก่อน
ดี ดีโอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ตายเลยป่ะ
ชอบ ขอบคุณพี่จาย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ใส่เหงื่อแตกไหมคะ
เออ
<laughs>
กลับบ้านดึกเลยโอเคอ่ะลากันไปก่อนขอบคุณพี่สายค่ะ